สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิม ครูยีนมาในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ไม่ยากนะคะลูก เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกันเลยค่ะ สถานการณ์การบวก ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก เราไปดูสถานการณ์การบวกก่อนนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในรูปมีเด็กผู้หญิงอยู่หนึ่งคน เขากำลังทำอะไรคะลูก เขากำลังจัดเรียงหนังสือเพิ่ม เขาบอกว่าอ่านแล้วจัดเรียงหนังสือให้เรียบร้อย แสดงว่าเขาอยู่ในบรรยากาศของห้องสมุดนั่นเอง ในหนังสือในตู้มีหนังสือกี่เล่ม เรามานับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด เราจะเขียนสถานการณ์การบวกนะคะเด็กๆ และในมือของเด็กผู้หญิงคนนี้ เด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ เอาหนังสือมาเก็บเพิ่มอีกกี่เล่ม หนึ่ง และสอง เราจึงเขียนสถานการณ์การบวกได้ดังนี้ มีหนังสืออยู่บนชั้นแปดเล่ม หยิบหนังสือจัดใส่ชั้นอีกสองเล่ม มีหนังสือทั้งหมดสิบเล่ม ที่มีหนังสือทั้งหมดสิบเล่ม เด็กๆรู้ไหมคะ เพราะอะไร ลองหาเหตุผลให้ตัวเองนะ กด stop หยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ หาได้ไหมเอ่ย ถ้าหาได้เก่งมากๆเลยค่ะ สิบเล่มตรงนี้มาจากการที่มีหนังสืออยู่ในตู้แล้วแปดเล่มใช่ไหมคะ และใส่ไปเพิ่มอีกสองเล่ม สถานการณ์นี้ก็คือประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปดบวกสอง เท่ากับสิบนั่นเองค่ะเด็กๆ สถานการณ์ที่สองค่ะ ห้องสมุดเหมือนเดิมหรือห้องเรียนก็ได้นะคะ เป็นมุมนิทานค่ะเด็กๆ มีเก้าอี้อยู่แล้วทั้งหมดกี่ตัวนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เดิมมีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัว สิ่งที่แตกต่างคือเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังยกเข้ามาวาง แสดงว่าเขามีเหตุการณ์ของการจัดเรียงวางเก้าอี้ สถานการณ์นี้จึงเขียนได้ว่ามีเก้าอี้อยู่ เรานับไปแล้วเมื่อกี้คือหกตัว เด็กๆใส่สถานการณ์ได้ดังหกตัว ยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว อ่า เก่งมากค่ะ ยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว มีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์ก็คือมีเก้าอี้อยู่แล้วหกตัว ยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือบวกด้วยหนึ่งเด็กๆก็เอาหกไว้ในใจเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหกแล้วก็เจ็ด มีเก้าอี้ทั้งหมดเจ็ดตัวก่อนที่จะไปสไลด์ถัดไปในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะคุณครูอยากให้เด็กๆดูดังนี้มีเก้าอี้อยู่หกตัวตรงนี้เป็นสิ่งที่โจทย์บอกหรือหมายความว่าสิ่งที่เขาให้มาแล้วยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็เป็นสิ่งที่โจทย์บอกเช่นกันคือเขาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะเด็กๆมีเก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัวตรงนี้จริงๆมีเก้าอี้จุดๆๆตัวตรงนี้เป็นประโยคคำถามคือเป็นสิ่งที่เราให้หาเป็นสิ่งที่เราหานั่นเองจะเรียกว่าประโยคคำถามหรือสิ่งที่เรียกว่าโจทย์ถามส่วนแถบสีเหลืองๆที่คุณครูขีดไว้ตอนแรกตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเป็นสถานการณ์ที่เขาบอกมาแล้วแต่ถ้าเป็นสถานการณ์การหาจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเด็กๆ มาดูค่ะโจทย์ปัญหาการบวกคุณครูเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเรามาอ่านไปพร้อมกันเลยค่ะ อ่านตามก็ได้นะคะผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้น ผักกาดขาวต้นเล็กสามต้น มีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้น เด็กๆคะเป็นสถานการณ์อีกแล้วค่ะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีมาให้แล้วเด็กๆเห็นไหมคะทีนี้ดูสิ่งที่คุณครูเปลี่ยนสีขีดเมื่อกี้ตรงนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามส่วนมากจะอยู่ท้ายประโยควรรคสุดท้ายหรือสิ่งที่เขาให้หานั่นเองโจทย์ถามมีผักกาดขาวทั้งหมดกี่ต้นนี่เลยค่ะที่คุณครูใช้ขีดฟ้านะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่เขาเล่าสิ่งที่เขาบอกมามีอันนั้นเพิ่มอันนี้มีอย่างนี้เพิ่มอย่างนั้น เช่นนี่เลยค่ะง่ายสุดมีผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้นเด็กๆจะเห็นว่าครูยินบอกว่าโจทย์บอกผักกาดขาวต้นใหญ่หกต้น แล้วมีมาให้อีกผักกาดขาวต้นเล็กสามต้นผักกาดขาวต้นเล็กสามต้นด้านนี้ค่ะตัวแดงๆตรงนี้เรียกว่าโจทย์ถามเป็นสิ่งที่เขาให้หาส่วนสองตรงนี้ค่ะสองบรรทัดนี้เป็นสิ่งที่เขาบอกมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสองเหตุการณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์เราจะยังไม่ลืมประโยคสัญลักษณ์ที่เราเรียนไป ประโยคสัญลักษณ์จึงเขียนได้ว่าหกบวกสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมต้องมีช่องสี่เหลี่ยมต้องมีเครื่องหมายเท่ากับมันบ่งบอกถึงว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์แล้วตรงตอบตอบตรงนี้ค่ะวิธีการทำโจทย์ปัญหาต้องทวนสิ่งที่โจทย์ถามมีผักกาดขาวทั้งหมดเราจะตัดคำว่ากออีกีออกนะคะจุดจุดจุดต้นเพื่อบอกว่ามันมีกี่ต้นนั่นเองค่ะเด็กๆมีผักกาดขาวทั้งหมดจุดจุดจุดต้นหาค่ะมีทั้งหมดกี่ต้นหกไว้ในใจ เอาขึ้นมาอีกสาม หกแล้วก็เจ็ด แปดและเก้าค่ะ เราจะได้เก้าต้นตรงนี้นะคะตอบตเขียนเป็นเลขไทยมองไม่ชัดใช่ไหมเดี๋ยวคุณครูใช้สีที่เป็นแจ่มๆกว่านี้เขียนให้เนาะ อ่าเก้าต้นกออากาอาอย่างนี้ค่ะเก้าต้นหรือเด็กๆจะเขียนตรงนี้ด้วยเลขฮินดูอาราบิกเป็นเลขเก้าด้วยอีกหนึ่งรอบก็ได้ค่ะเด็กๆเนี่ยค่ะเรียกว่าโจทย์ปัญหาในโจทย์ปัญหาจะมีสองวรรคใหญ่ๆวรรคที่หนึ่งคือโจทย์ถามวรรคที่สองคือ โจทย์บอกสองสิ่งเขาจะบอกมาในโจทย์ปัญหานะคะ มาดูโจทย์ปัญหาในข้อถัดไปเลยค่ะเขาบอกว่า ในตะกร้ามีแตงกวาสองผล เก็บใส่อีกห้าผล ตรงนี้ค่ะวรรคนี้เป็นโจทย์บอกนะคะในตะกร้ามีแตงกวาจุดๆผล เก็บใส่อีกจุดๆผลเราจะเติมตรงนี้ได้อย่างไรเราต้องอ่านโจทย์ก่อนถูกไหมลูกในตะกร้ามีแตงกวาสองผลเก็บใส่อีกห้าผลตรงนี้เป็นโจทย์บอกในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผลตรงนี้ค่ะในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดกี่ผลเป็นสิ่งที่โจทย์ถามคุณครูเอามาเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ และโจทย์บอกอะไรมาล่ะจะหาได้อย่างไรสิ่งที่โจทย์บอกมา สิ่งที่โจทย์บอกมาในตะกร้ามีแตงกวานี่ไงคะโจทย์บอกมาอยู่แล้วในตะกร้ามีแตงกวาสองผลลูกก็ใส่เลขสองเก็บใส่อีกกี่ผลเก็บใส่อีกห้าผล ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนั่นเอง เวลาตอบในตะกร้ามีแตงกวาทั้งหมดครูบอกว่าให้เอาคำว่ากี่ออกเวลาเอามาตอบนะคะแล้วเติมตัวเลขแทนจุดจุดจุดผลสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดเก่งมากๆเลยค่ะ แบบฝึกหัดของเด็กๆมาถึงแล้ว แบบฝึกหัดให้เด็กๆแสดงวิธีการหาแบบเมื่อกี้เลยค่ะ แบบฝึกหัดของเราให้ลูกเขียนมีโจทย์บอก มีโจทย์ถาม ถ้าบรรทัดไม่พอไม่เป็นไร ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างไปให้ดูในข้อที่หนึ่งก่อน แต่ให้ลูกบวกเลขเติมเองนะคะ ในข้อที่สองฝากเด็กๆทำ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ลูกๆถ่ายนะคะ ทีละหน้าและเขียนชื่อของตนเอง กลับส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เพื่อคุณครูจะได้ทำการตรวจ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เราจะเจอกันแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าสัปดาห์ไหนครูยินจะวิดีโอคอล ครูยีนก็จะนัดนะ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนไม่ได้วิดีโอคอล คุณครูอยากให้เด็กๆใช้เวลาในชั่วโมงค่ะ ดูคลิปวิดีโอทุกคลิปนะ ตั้งแต่เป็นผลประโยชน์กับตัวเด็กเองนะคะ ดูให้จบนะลูก ดูคลิป แล้วก็ฝึกทำงาน แล้วถ้าเสร็จในชั่วโมงให้ส่งในชั่วโมง แต่ถ้าลูกเขียนไม่ทัน งานเยอะ ก็ส่งในวันถัดไปได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเด็กๆ ขอบคุณผู้ปกครองที่สนับสนุนครูยีนมาตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ